ทีนี้ไปต่อนะครับในเรื่องของที่มีการไล่ล่านะครับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่นะครับโดยทางตำรวจทางหลวงไล่ล่ารถยนต์ยี่ห้อฮุนไดลอบขนแรงงานต่างด้าวจนมุมกลางสวนยางอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับรวม
มาค่ะ
ยี่สิบสี่ คนแบ่งเป็นชาย ยี่สิบ คนครับแล้วก็หญิง สี่ คนไม่สามารถแสดงเอกสารการเข้าเมืองได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงรัตภูมิอำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าวผ่านเส้นทางถนนสายหลักถนนเอเชียในพื้นที่จังหวัด songkhla จังหวัดพัทลุงจึงจัดกำลังตั้งจุดตรวจสกัดบริเวณหน่วยบริการตำรวจทางหลวงรัตภูมิกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อฮุนไดสีดำหมายเลขทะเบียนฮอนฮุกนหนูสี่ห้าเก้าเก้ากรุงเทพขับมาด้วยท่าทีมีพิรุธและได้กลับรถกระทันหันครับก่อนถึงจุดตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงรัตภูมิจึงได้ขับรถเร่งไล่ล่าติดตามรถยนต์ต้องสงสัยดังกล่าวตลอดเส้นทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรครับเมื่อถึงพื้นที่หมู่สี่ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงคนขับรถได้จอดรถอย่างรวดเร็วและเปิดประตูวิ่งหนีลงจากรถปล่อยให้รถยนต์ไหลไปชนข้างทางก่อนพยายามที่จะหลบหนีไปในสวนยางพาราของชาวบ้านแต่ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามและตามจับกุมตัวได้ในที่สุดครับจากการตรวจค้นภายในรถพบแรงงานต่างด้าวรวม ยี่สิบสี่ คนแบ่งเป็นชาย ยี่สิบ คนหญิง สี่ คนไม่สามารถแสดงเอกสารการเข้าเมืองได้อย่างถูกต้องครับ
ผู้ขับขี่ทราบชื่อภายหลังนะคะ ว่านายนายไม่มีนามสกุลค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นบุคคลบนพื้นที่สูง ไม่มีสัญชาติ มีภูมิลำเนาอยู่ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา พร้อมยึดรถของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ตะโหมด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยดำเนินการฝากขังผู้ขับขี่ และแยกแรงงานต่างด้าว เพื่อดำเนินการผลักดันกลับประเทศต้นทางตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปราบปราม และสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ที่อาจเชื่อมโยงกับเครือข่ายข้ามชาติ ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ